มีใครกำลังมองหารองเท้าคัทชูที่ราคาเบาๆแต่คุณภาพดีอยู่ไหมคะนี้คือตอบโจทย์เพราะว่าหนังเขามีความยืดหยุ่นใส่สบายสัมผัสนุ่มไม่แข็งงานตัดเย็บคือเนียบมากเขาตัดเย็บมาถึงสองชั้นเลยใครที่มีปัญหาเท้าบานเท้าอวบเท้าอูมไม่ต้องกังวลเพราะว่ารุ่นนี้เขาเก็บหน้าเท้าดีมากก็ไม่กัดเท้าด้วยราคานี้ใครไม่กดไปบอกเลยว่าพลาดมาก
คู่ เพราะเลย สัม แข็ง มาก ใคร เลยค่ะ แล้ว รัก
ขอบคุณรีวิวนี้ค่ะ สวยถูกใจ ใครกำลังมองหารองเท้าคัทชูใส่ทำงานต้องไม่พลาดคู่นี้เลยค่ะ งานสวยมาในราคาเบาๆค่ะ ตัวรองเท้าหนังนิ่มนะคะ ตัวส้นคือสูงประมาณ สามถึงห้า เซนค่ะ เป็นส้นสูงขนาดกลางค่ะ รองเท้าคือใส่สบายมากค่ะ ทรงสวยมาดูงานใกล้ๆค่ะเขาจะเป็นหนังแบบนี้เลยหนังนิ่มค่ะ พื้นนุ่มเป็นสไตล์แบบเรียบร้อยเลยค่ะ งานจริงสวยตรงปกแบบนี้เลยมีไซส์ สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง เลยค่ะ มีสองสีพิกัดตะกร้าด้านล่างเลยค่ะ
อยากได้รองเท้าเหมือนเธออ่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่
นี่ซื้อมาจากใน TikTok เลยค่ะรองเท้าสีดำใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะชุดเป็นงานเป็นการอะ
แบบเรียบร้อยเรียบร้อยใช่ไหม
เป็นชุด ใช่เรียบร้อยเลยชุดข้าราชการแบบนี้นะคะไม่สูงมากค่ะ
มันความสูงกำลังดี
สวมใส่สบาย ทรงเขาสวยมากนี่
ใส่นุ่มใส่สบายไหมคะ
ใส่สบายค่ะ นี่นะคะ ใครที่แบบไม่ชอบแบบว่าพื้นเอ้ยไม่ชอบแบบว่าส้นที่มันสูงๆอ่ะแนะนำมากเลยเพราะของเขาไม่ได้สูงมาก ความสูงเท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจ น่าจะหนึ่งจุดห้านะ คิดว่า
เออสวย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 ๆเดี๋ยวจะไปซื้อบ้าง
แต่ทรงสวยทรงสวยมาก ทำให้ขาขาเราดูเรียวดูยาว
เดี๋ยวจะไปซื้อ
ใครที่กำลังมองหารองเท้าคัทชูส้นสูงสำหรับใส่โอกาสต่างๆ คู่นี้เลยจ้า รองเท้าทรงสวยหนังดี detail เนียน ใส่แล้วดูเรียบร้อยสุภาพมากๆ เหมาะมากๆเลยสำหรับใส่กับชุดทางการ ชุดทำงานหรือชุดออฟฟิศก็เข้าสุดๆ match กับกระโปรงกางเกงได้หมดเด้อส้นสูงกำลังพอดีไม่สูงมากเดินง่ายเดินคล่อง พื้นเขามีเสริมกันลื่น ใส่แล้วมั่นใจมากเลยค่ะ ราคาก็น่ารักจับต้องได้ แต่คุณภาพเกินคุ้ม ใครสนใจต้องรีบกดเลยนะ เพราะว่าในสต็อกไซส์เหลือน้อยมาก พิกัดตะกร้าล่างคลิปเด้อ